Over ลอยอยู่เหนือหัว ถ้าอยู่ข้างตัว next to beside ข้างหลังนั่นคือ behind ซ่อนอยู่ข้างใต้ under below ในคลิปนี้เราจะมาดู preposition แบบยากนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างพูดตามครู over next to beside behind under below แปลว่าอะไรแล้วก็ใช้อย่างไรค่ะ ไปดูกันค่ะนะคะ อย่างที่กรอนท่องเรา over ลอยอยู่เหนือหัวนะคะ over แปลว่าอยู่เหนือค่ะนะคะ อย่างเช่น the birds fly over my house แปลว่านกเนี่ยนะคะ บินอยู่เหนือบ้านฉันค่ะ หรือว่าถ้าอยู่ข้างตัว next to beside อ้าวอบอุ่นอย่างเช่น he sits next to me เขานั่งอยู่ข้างๆฉันนะโอ้ยเขินนะหรือ I will stay beside you ฉันจะอยู่ข้างๆคุณตลอดไปนะคะ ข้างหลังนั่นคือ behind หมายความว่า behind แปลว่าข้างหลังนะคะ อย่างเช่น the man stands behind you ผู้ชายคนนั้นน่ะยืนข้างหลังเธอนะ อุ๊ยเขาจะทำอะไรฉันหรือเปล่าอะนะคะ หรือว่าซ่อนอยู่ข้างใต้ under below ค่ะ under กับ below ความหมายเดียวกันแปลว่าใต้อยู่ข้างล่างนะคะ อย่างเช่น we walked under a bridge แปลว่าพวกเราเดินอยู่ใต้สะพานถูกไหมฮะ หรือว่า the temperature is below zero แปลว่าอุณหภูมิเนี่ย ตอนนี้ต่ำกว่าศูนย์นะคะ เห็นไหมทำไม่ยากเนาะ ไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า the car is parked our house นะฮะ รถคันนี้มันถูกจอดจุดๆบ้านของเราค่ะ อยู่ตรงไหนของบ้านเราคะข้อ A over below behind หรือ under ค่ะนะฮะ ข้อ A แปลว่าเหนือใช่ไหมฮะโอ้ลอยอยู่หลังคาเลยค่ะนะฮะ ข้อ B below กับ under ข้อ D dog เนี่ยแปลว่า ใต้ค่ะ อยู่ใต้ดินนะคะ behind คือหลังบ้านค่ะนะฮะ ตอบค่ะคำตอบที่ make sense สุดคือข้อ C นะคะ เห็นไหมไม่ยากเลย ข้อ สองเขาบอกว่า the picture is hung จุดๆ the sofa คิดภาพนะคะ ภาพเนี่ยมันถูกแขวนนะ hung มาจากคำว่า hang แปลว่าแขวนนะ จุดๆ sofa ตรงไหนดีเธอ ข้อ A ค่ะ over the sofa เหนือค่ะ beside ข้างๆนะคะ behind ข้างหลังเลยค่ะ ไม่ต้องเห็นกันละ below อยู่ใต้ค่ะนะ <laughs> คำตอบคือข้อไหนคะ แน่นอนภาพต้องถูกแขวนไว้ เหนือโซฟาถูกปะคำตอบจึงตอบข้อ A นั่นเองค่ะ และข้อ สาม นะคะ My dad is always จุดๆ my mom when she is sick นะคะคุณพ่อของฉันเนี่ยมักจะจุดๆคุณแม่เสมอค่ะเมื่อหล่อนป่วยนะคะอ่ะอย่างข้อ A คือ beside แปลว่าอยู่ข้างๆเสมอไปถูกไหม under ข้างล่าง behind ข้างหลังค่ะ over อยู่บนเลยค่ะลอยอยู่นะคะ <laughs> คุณพ่อต้องทำไมคะ ต้องอยู่ข้างๆคุณแม่ฉันถูกปะเมื่อหล่อนป่วยคำตอบคือข้อ A ค่ะ เห็นไหมเนี่ยถึงมันจะยากนิดนึงแต่ว่าเธอท่องกลอนเนี้ยก็ไม่ยาก ท่องกลอนและเต้นไปพร้อมคุณนะคะสาม สี่ over ลอยอยู่เหนือหัว ถ้าอยู่ข้างตัว next to beside ข้างหลังนั่นคือ behind ซ่อนอยู่ข้างใต้ under below คอร์สครูดิว TOEIC ออนไลน์ เรียน grammar ผ่านกลอนและเพลงสนุกสนุกตะลุยโจทย์ พร้อมเทคนิคการทำข้อสอบแบบไม่ต้องแปล ไม่มีพื้นฐานเรียนกับครูดิวได้ไหม ได้ เพราะครูดิวเน้นสอนเทคนิค ไม่ต้องแม่น grammar ไม่ต้องมีพื้นฐาน แค่จำเทคนิคก็ทำข้อสอบได้แล้ว ไม่มีพื้นฐานต้องเรียนนานแค่ไหน คอร์สครูดิวเรียนทันใน สอง สัปดาห์ ลูกศิษย์ครูดิวเรียนแค่ สอง สัปดาห์ก่อนสอบ และเขาได้ หกร้อย กว่าด้วยนะคะ ทดลองติวฟรีได้ที่ openrean dot com slash toeic underscore ครูดิว TOEIC ครูดิว ติวเลย